สวัสดีค่ะพบกับเราช่องช้างเฝดนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูพ่อลูกเขาเล่นอะไรกันนะคะ มาดูสิ ทองแท่งกับพ่อใหม่เขาเล่นอะไรกันนะคะ วันนี้ ดูทองแท่งวันนี้จะอ้อนพ่อเป็นพิเศษนะคะ ดูดูโอ้ยตก <laughs> นอนเล่นกับพ่อเลยนะคะ วันนี้ เอาคานไปละ ไม่คานเขาไปแล้วไหม เอาคานเขาคานเขา อื้อ
เออหาง
คานเขาคานเขา
หางหาง บ่หางบ่หาง
<laughs> หางวี
บ่
เอาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะ ดูนะคะ อ้อนพ่อนะคะ ตอนนี้ย่านี่ไม่สนใจแล้วนะคะย่า ตอนนี้มาสนใจพ่อแล้วนะคะทับย่าหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
ไปลุก
โอ้ยอ่อนกับอ่อนข้างเนี้ยผุดเอาเว้ย
บุญ
คิดว่าจะอ้อนเป็นแต่ไข่มุกนะคะ โว้ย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  หาวเราได้นี่สิหาวได้นี่ เอือเอือหาวหาว ทองแท่งก็อ้อนเป็นกับเขานะคะ เพราะส่วนมากเราจะเห็นช้างช้างพังช้างเพศเมียนะคะ ที่ส่วนมากจะอ้อนนะคะ ไม่ค่อยเห็นโมเมนต์นี้ของช้างแฝดเท่าไหร่นะคะ
ลุกลุก
นานๆทีจะเห็นแบบนี้นะคะ นั่นน่ะนั่นน่ะหางหางหาง
โอ้ย
<laughs> ไม่เด้อกะเห่าเหยียบยามาแล้ว
บิน
เหยียบยามุนมาแล้ว
บินมาเล่นไปไป บิน
เบียนจะได้อยากเรียนน้ำโพเนาะ เยอะเยอะเยอะ
ยังเล่นนะ อยู่นี่ไง ลุกขึ้น งามันถือแตก
เออคือซักโดนเถอะ เหยียบตีนเหยียบตีนเหยียบตีน
โอ
โอ้ย้
ย
อุ้ยเหยียบตีนพอเล่นกันไปเล่นกันมาเหยียบตีนกันวันนั้นเมีย
เข้าเหรียญน้ำแล้ว
เอานะให้เขาเบิ้งเบิ้งนั่นนะเขาเบิ้งเบิ้งเขาหันมาเบิ้งนั่นน่ะ เขาหันมาเบิ้งน่ะเจ็บบ่พอเจ็บบ่เขาว่า ผมขอโทษครับ นี่เป็นการขอโทษของผมนะครับ
เริ่มครับ
อันนี้สงสัยเห็นแม่หรือเปล่าคะ
โอ้ยนายพอแล้ว
เป็นสไตล์ของเขานะคะลมทับพอไปสันนะเนาะขี้แตกเลยเนี่ยนะ
ไปกันดิ
แง่ดัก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 เจ้าเจ้าเจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
ดูอยากเล่นกับพ่อมากนะคะ อยากเล่นมาก
มันเห็นน้ำแล้ว เหยียบตีน
พ่อยางไปแล้วพ่อเขียดว่าท้องแข็งเหยียบตีนอุ้ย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  อุ้ยเขียดเขียด เขียดแล้วไหม นั่นนั่น นั่น ตามไปเลยค่ะตามไปเลย พ่ออยู่ตรงไหนทองแท่งจะตามไปนะคะ มาพี่มาพี่ มาพี่ <laughs> ทองแท่งบอกมาพี่มาพี่บอกมาตีนี่งัดง่าโชว์เลยนี่
มันจะแตก
<laughs> เลิกบักคักเลยนะ แทง รักษางาด้วยนะลูกรักษางาด้วย ดูดู ดูอยากให้พ่อมาเล่นด้วยนะคะ
โอ้ย พ่อหางกับขาเนาะ
<laughs> หางน่ะนะสิวิเอาหนานั้น มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะมาทางไหนทำไมถึงมาทางนี้ <laughs> ดูทองแท่งวันนี้อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะ
พ่อหรอวะ
บ่ท่านอยากบ่ท่านเศร้าพอผมอยากเรียนอยู่พอ เอาถอยดีๆนะคะระวังด้วยนะคะ <laughs> ระวังด้วยนะจ๊ะ เล็บเน่าได้นะคะเล็บเน่าได้นะ <laughs> ยกตีนแล้ว ดูนะคะพ่อกับลูกเล่นกันไปเล่นกันมาจะตีกันหรือเปล่านะคะ เรามาดูนะคะใครจะเริ่มก่อนนะคะ <laughs> ข้าน้อยขอคารวะ
ไปเร็วไปเร็วไปกลับบ้านปะ กลับบ้านเลยกลับบ้าน
เยอะ เงี้ยดักนะเงี้ยดักเงี้ยดักโอ้ <laughs> โอ้ยเหนือยกขาผมยกขาผม สิตีลังกาโชว์เนาะ นะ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  นั่นนี่นั่นนี่พอมาพอมาไปใส่นั่นไปใส่นั่นมาพี่มาพี่
โอ้ย ไม่เรียนน้ำแล้ว ให้เรียนน้ำให้เรียนแห้งขึ้นเรื่อยๆ
หาวคักเนาะ แห้งเด่นกับแห้งหาวตัว
โอ้ย งานนี้จะกินมืด
หาวแล้วค่ะส่งเสียงแล้ว
เจริญพร
เจริญพร เสด็จพ่อข้าน้อยขอคารวะ เยอะเยอะเยอะ ท่านี้เอกลักษณ์ของคำทองแท่งเลยนะคะ ถ้ามาถ่ายคลิปถ้าไม่เจอท่านี้แสดงว่าไม่ใช่ทองคำทองแท่งตัวจริงนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะคะ
เจริญพร
<laughs> เจริญพร เขาจะเจริญด้วยไหมคะ ไม่หางก็ตีนนะคะคุณระวังด้วยนะคะ นี่ นี่ ในหาวเราผู้ใดก็เอาบอยู่เด้อค่ะเออขี้ตม
เขาเรียนน้ำแล้ว
เบิ่งหางวี่ใส่เสาเมีย
เก็บขยะออกกัน
คุณพาลูกเล่นคุณก็ต้องเก็บนะคะ
ตอนนี้ก็อยากเรียนให้เขาอยู่ดูเขาเรียนก็อยากเรียนให้เขาเรียนแห้งเขาด้วยมัน
ทองคำอยากเล่นด้วยนะคะ
ได้แล้วตัวเลย
ทองคำบอกทำไมเล่นแต่กับน้องอ่ะ พ่อบอกว่า
ไอ้ที่อยากเรียนนะมึง
ทองคำเล่นแรงนะคะ พ่อไม่อยากเล่นด้วยนะคะ
เรียนมาแถวเลย
เอาเป็นอะไรอีกแล้วนั่น เป็นอย่างไร
คัดจมูก
คัดจมูก อุ้ยสร้างกระหูจะคัดจมูกนะ อุ้ยมืน
จะได้หนาดิ
งาแห้งแต่บ่ค่อยมีอยู่ล่ะเหยียบเหรียญจะได้ลูก ไปทางไหนละไปทางไหนละ อันนี้ก็ซะซะออกนะคะ <laughs> ย้ายย้ายออกนะคะ ทองแท่งถามพ่อย่าผมไปไหนอ่ะ พ่อย่าผมไปไหนอ่ะ ทำอะไร แท่งสนุก แท่งสนุก เอาละก็เรียนไปละ เขาไม่มีอะไรทำนะคะวันนี้เขาว่างนะคะ ควานช้างแฝดว่างนะคะวันนี้ ไม่มีอะไรทำ เอานั่นก็กลัวแล้วนะ
นักสอยคิวทอง
พ่อไม่เล่นด้วยจ๋อยเลยค่ะ จ๋อยเลย
ไปฟังเสียง
ฟังเสียงคอปเตอร์ คอปเตอร์บินมาแล้ว ช้างบางเชือกจะกลัวนะคะคอปเตอร์ นะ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 ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว คอปเตอร์มานะคะ ทองแท่งย่านห่อบ่ ฮะย่านบ่
ย่านบ่
ปกติย่านบ่ไหม
ย่าน
ย่านบ่ ถ้าบางเชือกนะคะถ้าไม่ได้ผูกไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าควานขี่คออยู่ถ้าบางเชือก
ต้นรัก
ควานไม่แข็งพอเนี่ยคือ ช้างน้องช้างวิ่งได้นะคะ เขาจะกลัวนะคะเสียงฮอเสียงคอปเตอร์นู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่น
ตัวย่าน นี่ตัวย่าน
นู่นอยู่ไกลๆทางนู้นนู่นนู่นตรงนู้นนะคะตรงนู้นไป
มันย่านแห้ง นี่
ทองคำ
ถ้าว่าผูกไว้จังซี่บ่งืดดอกแต่ว่าขี้ข้อหาแต่แนวย่าน
ขันขี้ข้อนี้ยานเลยบ่
หาแต่แนวย่าน ผูกไว้จังซี่นี่บ่มีหยังย่านมีแต่เฮ็ดใส่พร้อม
ดูดูดู ดู อันนี้ย่านนี่เฮ็ดใส่นี่ฮะ
อยากเจอดิ อยากเจอคิวทองดิ
พ่อไม่เล่นด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นความน่ารักนะคะตามสไตล์ของน้องทองแท่งนะคะนานๆทีจะอ้อนคุณพ่อนะคะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์นี้บ่อยๆนะคะค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ สนใจตะกรุดลกช้างนะคะแหวนหางช้างนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ
แพง นอนลง
รายได้ส่วนนี้นะคะเราก็จะนำมาเป็น
นอนลง
ค่าอาหารนะคะแล้วก็สมทบทุนนะคะในการสร้างบ้านให้กับน้องแฝดนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะที่อยากร่วมทำบุญนะคะสมทบทุนในการสร้างบ้านให้กับน้องแฝดในครั้งนี้นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ